พาดหัวข่าวของ ซี เอ็ม อี เอ่อ ซี เอ็น บี ซี นะครับ แล้วก็พาดหัวข่าวของทั้ง Bloomberg ด้วยให้ข่าวนี้ขึ้นหน้าหนึ่งเลยนะครับ คือการออกมาแสดงทัศนะของ IMF นะครับ IMF จู่ๆก็ออกมา ไม่ใช่จู่ๆหรอก ก็ออกมาประมาณการนะเศรษฐกิจนะครับ การเจริญเติบโตของเศรษฐกิจในปีหน้านะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น มีทั้งเป็นรายประเทศแล้วก็ของโลกด้วยนะ ผมขอไปดูที่กราฟเลยแล้วกันนะฮะ กราฟที่ IMF ประกาศออกมานะครับ น่าสนใจ เอ่อ ยู เอส เองเนี่ยของโลกแล้วกันนะฮะ ประมาณการปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ย สามจุดสี่ นะครับ ประมาณการลดลงนะฮะ ประมาณการลดลงหมายความว่ามันจะเกิด recession ใช่ไหม เหลือ สองจุดแปด นะครับ แล้วค่อยไปโตอีกทีประมาณ สาม ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี่คือการปรับประมาณการ โดยที่มีการแตกย่อยแต่ละประเทศให้ดูด้วย สิ่งที่น่าสนใจเพื่อนๆดูดีๆนะว่าแต่ละประเทศที่มีแตกย่อยเนี่ย ผมชอบ Bloomberg อะไรเงี้ยมันมีข้อมูลเยอะดีนะ <laughs> ยู เอส ครับ สองจุดหนึ่ง ประมาณการปีนี้เติบโตทางเศรษฐกิจ หนึ่งจุดหก นะ แล้วสอง เอ่อ ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ประมาณการโตแค่ หนึ่งจุดหนึ่ง สังเกตว่าอะไรรู้ไหม สังเกตว่า IMF ไม่ได้ให้ติดลบนะ การไม่ได้ให้ติดลบเนี่ย คือการบอกว่า แหม คือการ คือการบอกว่า IMF ไม่คิดว่าจะมี recession ในปีนี้กับสหรัฐอเมริกานะ อืม ก็คือจะไม่ติดลบ แล้วก็แม้กระทั่ง สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย IMF ก็ไม่ได้ให้ติดลบนะ หนึ่งจุดหนึ่ง ประเทศที่ให้ติดลบเนี่ย เนี่ย ยู เค ลบ ศูนย์จุดสาม นะ ก็ถือว่าวิกฤตอยู่พอสมควรนะฮะ แล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยจากถดถอยถดถอยแย่ๆเนี่ยก็จะ หนึ่งจุดสาม นะครับ แม้กระทั่งรัสเซียเนี่ยที่ปีที่แล้วเนี่ยติดลบนะ สองจุดหนึ่ง นะ ก็จะเกิดจากการ sanction อะไรก็ว่าไป ปีนี้เนี่ย IMF ยังประมาณการเป็นบวกกันหมดเลยนะฮะ ก็เรียกว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี แล้วก็ไม่ได้มองเรื่องของ recession เป็นหลักละนะฮะ แล้วก็มองเรื่องอาจจะต้องไปมองเรื่อง financial stability อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับ ไม่มีไทย <laughs> ใช่ไทยเล็กเกินไปนะฮะ ชอบคำถามถูกใจครับ ขอบคุณนะครับ คุณอิทธิพรนะครับ สำหรับ เอ่อ Super Chat นะครับ วันนี้ถ้าพูดอะไรผิดพลาดประการใดเนี่ย วันนี้คือกะว่าแหล่สดเลยนะ กะว่าคิดอะไรได้ก็พูดในรายการเลยนะครับ อืม ตลาดหุ้นก็แชร์ลูกโซ่ <laughs> เอาละ ก็แล้วแต่ definition แชร์ลูกโซ่ของแต่ละท่านแล้วกันนะฮะ มันก็ มันก็ใช่แหละนะ <laughs> อืม ตามนั้น เอาเงินเก่าต่อเงินใหม่นะ คนสุดท้ายจ่ายรอบวง เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าล่ะ <laughs> อ่ะ โอเค ทีนี้ประมาณการไม่ค่อยสวยนะ แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะมีติดลบ เพราะฉะนั้นกลับมาที่เรื่องเดิมที่ผมบอกนะ ว่าเราอาจจะต้องไปมองนะว่า เฮ้ย เนี่ย นี่ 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 เห็นไหม ไอ้ inverted yield curve ที่มันกัดกินระบบ เอ่อ การเงินธนาคารเนี่ยมานานนะ ดูดอกเบี้ย สิบ ปีกับ สอง ปีเป็นหลักแล้วกัน สิบ ปีเนี่ย สามจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ผมเอาเมาส์ชี้อยู่เนี่ย สัก สอง ปีเนี่ยอยู่แถวแถว เอ่อ สี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังดิฟกันอยู่พอสมควรนะฮะ งั้นแน่นอนอ่ะ แบบนี้เกิด recession แน่นอน แบบว่าอย่างเงี้ยธนาคารไม่ healthy แน่นอน แต่สังเกตอะไรไหมว่า แกป เนี่ยมันก็ค่อนข้างแคบลงบ้างละ ค่อนข้างแคบลงบ้างละ แล้วก็มีนโยบายเรื่องของการ ไม่ปล่อยเครดิตออกไปข้างนอกเนี่ยเพื่อให้ ธนาคารเนี่ยจะได้ไม่ต้อง ไปเสี่ยงอะไรมากมายแต่นั้นนั่นก็นำพามามาสู่ความเสี่ยงของธนาคารด้วยนะที่จะไม่ได้ไม่ได้รายได้เพิ่มเติมเพราะไม่ให้เขาปล่อยกู้แล้วเขาจะหารายได้จากตรงไหนนะครับแล้วก็ต่อให้ปล่อยกู้เนี่ยถ้า แหมมันปล่อยกู้มันก็ขาดทุนด้วยนะเพราะต้นทุนเนี่ยมันดันสูงกว่าราคาขายนะครับแบบนี้ธนาคารไม่ healthy แน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเจอโรมต้องทำให้เร็วนะต้องทำให้หนักแล้วก็ต้องทำให้เร็วแล้วก็คุณเจอโรมก็คาดการณ์เอาไว้ว่าตัวเงินเฟ้อเนี่ยจะลดลงอย่างแน่นอนอืมอันนี้คือประเด็นนะฮะ